ดูดวงชาวราศีมีน ฉันไปทำอะไรให้คุณ ตามล้างตามผลาญได้เลย โชคชะตาของชาวราศีมีนอดทนอดกลั้นมานาน ในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อำนาจบารมีวาสนา โดนตามล้างตามผลาญ เจ็บปวดรวดร้าว กระวนกระวาย รู้สึกย่ำแย่ รู้สึกอึดอัดกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ข้าพเจ้าไปทำอะไรให้ ถึงตามล้างตามผลาญ ข้าพเจ้าจะไปทำธุรกิจ ทำการงานการเงิน ก็โดนกลั่นแกล้ง โชคชะตาของชาวราศีมีนอึดอัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา มีคนคิดร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งจะเอาให้หนัก ถึงบอกว่าฉันไปทำอะไรให้คุณหรือ โชคชะตาบุญกุศลวาสนาของท่านตกตำแหน่งที่ดี เป็นเศรษฐี ทุ่งข้าวเหลืองอลาม เงินทอง หัวใจพองโต หานคู่แช่มชื่น ตกตำแหน่งที่ดี จะแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตาอย่างเร่งด่วน จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ชะตาชีวิตพลิกผัน ตกตำแหน่งความแช่มชื่น ประสบความสำเร็จ จะมีอำนาจบารมีวาสนา ใครบางคนเข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดีก็จะแพ้ภัย สิ่งต่างๆได้กลับไปย้อนกลับไปสู่ศัตรูของท่าน ทุกสิ่งทุกอย่างจะเริ่มคลี่คลายแก้ไข และจะเริ่มปรับปรุงในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา ถ้วยทองบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่าน ท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน รวยรวยรวย ต่อจากนี้ไป แต่ปัญหาทางด้านเรื่องที่ใครบางคน เข้ามาต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ก็บอกได้เลยว่าสิ่งเหล่านั้น ท่านจะชนะ แต่ว่าเก่งไม่กลัว กลัวดื้อ เขาจะตามล้างตามผลาญดิ เขาสู้ท่านไม่ได้หรอก สู้ไม่ได้ แต่ก็คอยตามล้างตามผลาญ มันเป็นอะไร มันคอยสังเกตว่าคนอื่นจะทำอะไร จะเป็นอะไร จะเป็นอะไร จะทำอะไร คอยสังเกต จะถามเพื่ออะไร อยากรู้เพื่ออะไร ได้อะไรหรือ โชคชะตา บุญกุศลวาสนา เจ็บปวดภายในใจลึกๆ ครับ ถึงแม้ท่านจะประสบความสำเร็จ จะร่ำรวย แต่ท่านก็เจ็บ ก็เหมือนกับบททดสอบที่เข้ามาทดลองภาวะจิตใจ ปัญหาต่างๆเข้ามารุมเร้าแทบจะทนไม่ไหว กระวนกระวายกับทุกสิ่งทุกอย่าง เจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ทนไม่ไหวกับทุกสิ่งทุกอย่าง อำนาจบารมี ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี ทำอะไรเกินตัว นะครับชาวราศีมีนเต็มกำลังอยู่แล้ว นะครับถามว่าต้องทำเกินตัวเลยเหรอแน่นอนครับ จะทำอะไรนิดๆหน่อยๆไม่ได้ จะสู้กับศัตรูมันต้องหนีไปให้ไกล ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงทำอะไรเกินตัว เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จสุขสมสมหวังดังใจหมาย พลิกผันเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมา ทุกสิ่งทุกอย่างท่านตกเป็นผู้ให้ ครับผมด้วยบุญกุศลวาสนาถึงคราวบุญของท่านแล้วท่านจะต้องจัดแจงเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จะต้องมีเงินมีอำนาจบารมีวาสนา จะต้องร่ำรวยขึ้นมาทันทีทันใด รู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจสิ่งใดโยนมันออกไปหมดไปสิ้น จงแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา เปลี่ยนแปลงครอบครัวของท่านให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย มุ่งตรงไปข้างหน้าประหัตประหารศัตรูหมู่มาร แก้ไขปรับปรุงมีอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมาครอบครัวสุขสันต์หรรษาโชคชะตาของท่านจะตกตำแหน่งที่ดีในปีนี้ ใครบางคนจะเข้ามาเริ่มเป็นศัตรูกับท่าน ไปทำอะไรให้ถึงตามล้างตามผลาญ ท่านจะเริ่มคิดมากเกี่ยวกับเรื่องเงินทอง เพราะเงินทองเหล่านั้น จะทำให้ท่านฟู่ฟ้าหรูหราครับเอเมอรัลเกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจที่เกิดความจากร้อนแรง บุญกุศลวาสนาจัดแจงตามแบบแผนจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใด โชคชะตาจะร่ำรวยเปลี่ยนแปลงแปรผัน อำนาจบารมีวาสนาอันยิ่งใหญ่ มีดดาบปักตรงกลางใจเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมาน ด้วยบุญกุศลวาสนาแห่งการเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้จะพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองไหลมาเทมายืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี บุญกุศลวาสนาดาบสองไขว้เกิดขึ้นในโชคชะตา เปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดด กล้าได้กล้าเสียปาดประหาร มุ่งมั่นเอาจริงเอาจังประสบความสำเร็จ จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง นับชิงไหวชิงพริบ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะมีอำนาจบารมีวาสนา จะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงพัฒนาเป็นไปได้ด้วยดีโชคชะตารุ่งโรจน์ ข่าวดีบังเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะได้ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา แต่ใครบางคน ไปตามติดแก้ไขได้ยากตามล้างตามผลาญมันเป็นอะไรกันนักหนา การจัดแจงตามแบบแผนบ่งบอกถึงอำนาจบารมี สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำโชคชะตาแปรเปลี่ยนผันและเกิดความตึงเครียดกระวนกระวาย จัดแจงตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร ปัญหาต่างๆเกิดขึ้น ทำให้ท่านแก้ไขได้ยาก ทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นเป็นไปได้ด้วยดี ครับการชิงไหวชิงพริบจะเกิดขึ้น คนนิสัยไม่ดีคนกลั่นแกล้งในโชคชะตาคนเหยียบย่ำในโชคชะตาท่านควรหลบหลีก ปัญหาต่างๆเข้ามาชิงไหวชิงพริบเล่ห์เหลี่ยมแพรวพราวเพทุบาย หลบหลีกให้ได้จัดแจงตามกฎบ้านกฎเมืองกฎสวรรค์กฎนรก ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาแสงสว่างบังเกิด เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรับทรัพย์รวยโชค มองการไกลเห็นโอกาสทอง ครับคุณจะเห็นโอกาสทองเห็นจังหวะที่ดีเห็นความร่ำรวยเห็นสิ่งที่ประสบความสำเร็จท่านจงรับสิ่งนั้นไว้ โชคชะตาตกตำแหน่งแก้ไขได้ยาก แต่ว่าบอกได้เลยว่าถ้าแก้ไขได้ยากก็เป็นเรื่องดี ครับเป็นสิ่งที่ท้าทายกับชาวราศีมีนถ้าท่านแก้ไขได้ ท่านก็จะอยู่ในตำแหน่งที่สูงส่ง ด้วยบุญกุศลวาสนาเกิดความเหิมม้าพยองเกิดขึ้นในโชคชะตา ปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา จะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินปราบศัตรูหมู่มาร แก้ไขในโชคชะตาฟ้าผ่าลงมาตรงกลางใจ เจริญรุ่งเรืองมุ่งตรงไปข้างหน้า ประหัตประหารศัตรูหมู่มารโชคชะตาเดินไปและอ้อมไปอย่าปะทะ ตามล้างตามผลาญจะหาท่านไม่เจอ เบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับหลบหลีกให้ดีเขาหาท่านไม่เจอหรอก นะครับจะอิจฉาอย่างไรเก็บไว้ในใจเดี๋ยวอกแตกตาย โชคชะตาบุญกุศลวาสนาเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks นะครับ นะให้ทิปทางช่องสนับสนุนทางช่องได้ครับสวัสดีครับ